เราจะไปเยาวราชกันทุกคน
อย่าลืมไปช่อง ยุวพัฒน์ปันซ่า
แปะ โอเค
อัดคลิปเดียวเท่านั้น
ใช่
ไปเที่ยวไหนก็ตามกูใน IG แปะอีกที่นึง และบ้านเลขที่
โอ้ย เดี๋ยวไป
และ
โอ้ย เดี๋ยวไปเจอกันทุกคน
แค่อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นใคร จะได้บอกให้เธอได้รู้ว่าเธอน่ารักเพียงใดถ้าไม่ได้เจออีกแล้วก็คงไม่แค่ต้องเสียใจ
แล้วพอเราก็ถ่ายรูปกันไปสักพักแล้วใช่ไหมอันนี้ก็มานั่งอยู่ที่ร้านหอยทอดนะคะ กำลังไอ้สั่งหอยทอด
หอยทอดแมงผู้
อันนี้เราสั่งเป็นข้าวนะคะ
น้องก็
กินกาแฟ
ไอ้บ้า
สี่ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ อ่ะน้องก่อนก็ได้ อ่า ว้า เออ อร่อยมาก จานละ60เอง
ที่เบสอ่ะ20ใช่ไหม
ไปรีวิวหน่อยพี่ไอ้
อร่อยครับ แล้วก็อร่อยครับ
แล้วก็
รสชาติอร่อยครับ
โอเค
ต้องอร่อยเพราะนั่งอยู่ในเยาวราช
ส่วนหอยก็
อร่อยครับ
อร่อยครับ
โอเค ปันสั่งอะไรนะ
คุณเชียงอย่างเดียวเดี๋ยว ข้าวแกงกะหรี่ มัสมั่น
อร่อยไหม
อร่อยมาก ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่ากูดังไม่ได้เจ้าของร้านนั่นเอง
โอเค อร่อยไหมอร่อยไหม Yeah และตอนนี้เรากำลังจะไปหาขนมกินกันทุกคน นำทางโดย แม่หมอปันนะคะ แม่หมอปันจะพาเราไปหาอะไรกิน
กินบ้าง
แก้วไหมคะ3 ไม้ 100 2 ไม้ 100ค่ะ
กินบ้างตอนรัดไหมตอนรัดไหมตอนรัด
เลิกรักทั้งคู่ ไม่รู้อ่ะ เดินไปดูเรื่อยๆก่อน เดินดูไปเรื่อยๆก่อน นี่มีแมวด้วย มีแมวด้วย
เฮ้ยที่เขาปั่น
อ่ะ เอาไหม แมวเยาวราช
มีอะไรดี
โอ้10 ล้าน เครื่องบินอ่ะ
นี่เครื่องบิน วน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  เร็ว signature
อย่างเท่อะ
ไอ้มาแล้ว เย้
ก็
รีวิวน้ำบ๊วยหน่อย
ซะไม่อร่อย
มันคือเบี๊ยวที่ใส่
มึงซื้อปะ
เบี้ยว
โซดา
บวย
เบี๊ยว
เบี้ยว
<laughs> มันคือบ๊วยที่ใส่โซดานั่นแหละ แต่มึงก็เอาน้ำบ๊วยนี่
ใช่ อุ้ยมึง อยากแดกแมงป่อง ปานปานปาน
กินเหรอ
แมงป่อง
สนใจมีความสนใจจะถือใช่ไหมจะถือสนใจแดงแมงป่อง คนเริ่มน้อยเลยลงนิดนึงจากตอนแรกที่มาแบบไหลชนไหล
อืมไหลชนไหล
เพราะฝั่งนี้คนว่างกว่าด้วย
กูก็อร่อย
อี
ว้า ร้านจะอยู่ที่อะไรนะสวีทไทม์ น้องเองทับทิมกรอบไงกรอบไง
ครับ
เต้าหู้ทรงเครื่อง
ไปซื้อขนมปัง
ทับทิมหนึ่งซากุหนึ่ง
เย้ได้ไวมาก นี่สลิมอันนี้ทับทิมกรอบ
เนี่ยถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ถ่ายรูป
กูแมลงนะถ่ายด้วยมึง
ตอนนี้ก็อยู่ร้าน ขนมปัง เอา เนยราดแยมสตรอเบอรี่
อร่อยกว่า แลกกันไหม
แลกป่ะเอากูแลกได้นะ
จริงเหรอ
เพราะว่ากูก็ชอบ
ชอบสลิม แต่กินถ้าเป็นประกอบว่าอะไรประกอบ
ให้เดี๋ยวแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่อันนี้อร่อย สลับ
เดินไปอีกนิดก็ได้นะ
เมื่อต่างคนต่างชอบของอีกคนมากกว่า
เดินให้จบไหม
มันหวานมันหวานกว่า
เดินไปทั่วแล้วเดี๋ยวไปพักนั่งกินที่MRT
มึงสลิมไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ว่ากูชอบเนี่ย
กูชอบสลิมมากกว่าของกู
มันหวาน
สลิมที่นี่ ก็ใช้ได้นะ แต่สลิม
ก็เดี๋ยวนั่ง MRT กลับแล้วทุกคน ได้ขนมปังมาไปเลยไหมตามไปเลยไหมหรือยังไง
อืม
ไปขับน้องไอซ์ ก็ปิดคลิปที่นี้ดีกว่าทุกคน
เราช่องจะบอกว่าอร่อยเพราะมันหวานกูชอบกินหวานเนี่ย สลิม
<laughs> ส่วนกูชอบสลิมของไอซ์
สลิมมัน
มันยังไม่ถึงรส
เออ
ไม่ถึงลิ้นไอซ์
เออ แต่ถึงลิ้นหมิวคนเรามันชอบไม่เหมือนกันลิ้นมันไม่เหมือนกันถ้าสมมุติว่าใครจะชอบ ก็ชอบได้แต่ว่าในที่นี้ลิ้นของเรามันไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องหมิวด้วยแล้วก็ช่องไอซ์
ลองมา
ฝากด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนกลับบ้านไปกินขนมปังกลับหอไปกินขนมปังกันดีกว่าบ๊ายบายปิดคลิปให้หน่อย
แค่อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นใคร จะได้บอกให้เธอได้รู้ว่าเธอน่ารักเพียงใดจะไม่ได้เจออีกแล้วก็คงไม่แค่ต้องเสียใจ เธอเราต้องจากกันในคืนนี้